น้ำจิ้มขมอำลำแซ่บ น้ำจิ้มขมอำลำ อร่อยปะ
อร่อย
กุ้ง สงสัยจะหิวด้วยเหมียว กินไหม กินบ่ หัวอาหารเมื่อกี้กินไปแล้ว อยากกินปลาบ่ ฮะ อยากกินปลาใช่ปะ เดี๋ยวค่อยกินเด้อ อร่อยไหมกุ้ง
อร่อย อร่อยมาก
พอชอบอันเนี้ยย่าง น้ำจิ้มขมดี แซ่บ มา ท่าทางจะหิววะ เมื่อกี้ให้ไปเยอะกินไปเยอะแล้วนะ เอาลูกเอามาปุ๋ยมานั่งกิน
จ้ะเอาพี่เกมล่ะ
พี่เกมกินแล้วไปแล้ว
แม่ล่ะ
แม่ไม่กินเด้อ
กินด้วยกันค่ะ
วันนี้วันสงกรานต์
เอาอีกอย่างไม่
กินกุ้งด้วยกัน ปลา เนื้อย่าง
อร่อยไหม
อร่อยไหมก้าว
อร่อย